สวัสดีขบวนคนที่เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Kru M นะครับ Kru M Chanayus เช่นเคยครับผม วันนี้มาเจอตัวอย่างที่ 12 นะครับ ต่อจากตัวอย่างที่แล้วครับผม ตรงนี้ก็เปิดเพลงให้ฟังให้หายง่วงกันก่อนนะฮะ โอเค โอเค มาดูตัวอย่างที่ 12 นะครับ ตัวอย่างที่ 12 มีอะไรบ้างนะครับ ก็เรียนจำสูตรได้ใช่ไหมเมื่อกี้ จำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวทวนให้เนาะ ตัวอย่างที่ 12 เขาว่าจังไหน เฮ้ยล่ะ เอาอ่านโจทย์ดูคร่าวๆนะ อ่านโจทย์ดูก่อนนะครับ ย้อนนี้ลบปึ๊บ โอเค ตัวอย่างที่ 12 นะครับ อรนิตยะ <laughs> อรนิตยะอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้แก้ชื่อนะครับ อ่ะอรนิตละกันนะครับอรนิตฝากเงินกับธนาคารทุกเดือนนะครับ ทุกๆเดือน เดือนละ 2,000 บาทเดือนละ 2,000 บาท นักเรียนอันนี้คืออะไรนักเรียน เงินต้นแล้วนะ เงินต้นแล้วนะ P นะครับ 2,000 นี่คือ P นะครับ เป็นเวลา 3 ปี เอ๊ะทำไมสีน้ำเงินมัน ไม่ชัดเลย อะไรนะ ได้ 1เสีย 2เสีย 3เสีย 4 ลบออกเลย อ่าน โค้ด มาอย่างสีน้ำเงิน โอ้มาแล้วโอเคเราไปตั้ง chroma key ผิดที่ นะครับฝากเงินเท่าๆกันทุกๆเดือนเดือนละ 2,000 บาทนะครับเป็นเวลา3 ปี 3 ปีนี่คืออะไรครับ3 ปีคืออะไรครับ3 ปี 3 ปีทำให้ได้อะไรเนี่ย ทำให้ได้ t นะครับทำให้ได้ t เอ้ยไม่ใช่ไม่3 ปีทำให้ได้ n นะครับ n จะทำให้ได้ n นะครับ ต่อไป ทางธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละ6ต่อปีนะครับ ร้อยละ6ต่อปีเนี่ย นักเรียนก็จะได้ i นะครับได้ i นะครับ i เนาะ คิดดอกเบี้ยทบต้นเมื่อทบต้นนะครับทบต้นเมื่อครบกำหนด3 ปีอรนิต จะได้รับเงินฝากพร้อมดอกเบี้ยเป็นจำนวนเท่าใดนะครับเอาสูตรเมื่อกี้นะครับสูตรเมื่อกี้มาใช้นะครับ S เท่ากับ อะไร P คูณ1บวก1บวก I นะครับ P คูณ1บวก I นะ P คูณ1บวก I แล้วคูณกับอะไรอีกครับ คูณอะไรอีก เร็ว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  ทำได้ไหม ปิดวงเล็บครับ แล้วก็1บวก i ยกกำลัง n ลบ1ส่วน i นักเรียน นี่ ใช้สูตรเลยนะครับใช้สูตรเลยนะ ไหวไหม ได้นะ ก็จะได้เท่ากับ P คือเท่าไหร่ครับ P คือ หรือว่าหาแต่ละตัวมาก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาแต่ละอย่างมาก่อนแล้วกันนะครับเป็นสีแดงเขียนสีแดงดีกว่า พิจารณานะครับ พิจารณาเราจะได้ว่า P เงินต้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2,000 นะครับ P มีค่าเท่ากับ 2,000 P แล้วก็ I เนาะ I นะดอกเบี้ยของเงิน1บาทดอกเบี้ยของเงิน1บาทในระยะเวลา1งวดนะนักเรียนก็จะได้ อะไรครับ ร้อยละเท่าไหร่ครับ ร้อยละ6นะร้อยละ6ก็6ส่วนร้อย นะคูณกับอะไร คูณกับ t ก็คือ ระยะเวลาเท่าไหร่ ทุกเดือน ระยะเวลาทุกเดือนทุกเดือนเพราะฉะนั้นก็คือ1นะทุกๆ1เดือน ตอน12เดือนI ก็จะเท่ากับ 0.06 ส่วน 12นะเรียนนะ ถ้าไม่อยากให้เลขมันเยอะนะครับก็เอา6มาตัด กลายเป็น 0.01 ส่วน 2 ก็เท่ากับ 6 1 6 2 12 ใช่ไหม ถูกไหมเรียน เดี๋ยวนะร้อยละ6ต่อปี ผู้เขียนโจทย์ถูกไหมนะ ถูก อ่ะ 0.01 ส่วน 2 ก็คือ เท่าไหร่นักเรียน คือคิดเลขตัวอย่างยัง 0.01 ส่วน 2 0.005 0.005 ได้ i แล้วนะ ได้ i แล้วนะครับ ยังไงต่อ นักเรียน เหลืออะไรวะ โทษทีครูอันนี้อยู่ ต่อไป n จำนวนงวดนักเรียนนะจำนวนงวด เราคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆเดือนนะครับเพราะเราฝากทุกๆเดือนเพราะฉะนั้น1ปี นะครับ1ปีก็คือ12งวด นะเราฝาก3ปี นะครับฝาก3ปีก็ต้องเป็น36งวดนะครับ36งวด n ก็เท่ากับ36นะ เห็นไหมครับ เคลียร์นะ ให้เวลาคิดให้เวลาคิด เวลาคิดตาม เรียนบอกว่าครูสอนช้าๆ อย่าไปเร็วมาก ตามไม่ทันบอกเงี้ย ก็ต้องรอนะครับรอ ครบยัง พอครบแล้วนะครับพอครบแล้ว นักเรียนก็แค่ ทำอะไรครับ แทนค่าเอาแทนค่าเอาคิดก่อนครูซิว่าได้จะได้ตรงกันไหม คิดไปก่อนครูนะ ว่าได้ตรงกันไหมนะครับ คิดได้ปะล่ะ ครูต้องสอนการใช้เครื่องคิดเลขกันเนี่ย เครื่องคิดเลขเธอก็ใช้มือถือเนาะส่วนใหญ่เนาะมือถือบางคนก็มีเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ โหลดแอปเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์มันก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนสอบนะสิตอนสอบจริงๆในห้องเนี่ยเขาไม่ให้ใช้ มือถือดิเขาต้องใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ อันนี้จะงานเข้า เนาะ เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้ เราจะได้เงินรวม S เท่ากับ P ก็คือ 2,000 คูณกับ 1 บวก I I คือ 0.005 นะครับแล้วก็คูณกับวงเล็บใหญ่ตรงนี้ก็คือ เป็นเศษส่วนอยู่ตรงนี้ก็คือข้างบนนะครับในวงเล็บ1บวก 0.005 ยกกำลัง n นะครับ n ก็คือ 36 แล้วก็ลบ1นะครับ ข้างล่างหารด้วย i ก็คือ 0.005 นะ กดเครื่องคิดเลขนักเรียนทำไงดี ทำไงดีครับ ต้องทำ ข้างในสุดก่อน นะครับทำข้างในสุดก่อนตรงนี้1บวก 0.005 เนี่ย1บวก i เนี่ยยกกำลัง n ก่อนนะครับลบ1แล้วก็หารด้วย ตรงนี้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นครูจะพาไปดูเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ จำช่วยกัน1บวก 0.005 ทั้งหมดยกกำลัง36หนึ่งเลขนะครับ อ้าว1บวก 0.005 ได้เท่าไหร่นะครับ ยกกำลัง36เท่ากับเท่านี้ทำไงต่อ ลบ1เท่ากับ ลบ1แล้วก็หารด้วย i อีกทีหนึ่ง หาร i ก็คือ 0.005 เท่ากับ โอเคไหมครับอันนี้คือวงเล็บใหญ่ แล้วจำเมื่อกี้ได้ไหมเงินต้นก็คือ 2,000 เอาคูณ 2,000 เท่ากับ แล้วก็คูณ1บวก i ใช่ไหมมัน p คูณกับ1บวก i ใช่ไหม p คือ 2,000 แล้วก็คูณอีก1บวก i แล้วก็คูณกับ1บวก i อีกทีหนึ่งก็คือ1บวก i 1 i เป็น 0.05 ก็เป็น 1.005 1.005 เท่ากับ นะครับ 79065.57 79065.57 79065.57 โอ้โห ได้ 70,000 เลยเหรอ โหเยอะนะเนี่ย นักเรียน เยอะนะเนี่ย เยอะไหม เวอร์ไปเปล่า เฮ้ยตัวอย่าง12มันอยู่นี่เฉยเนาะ ผู้เรียงตัวอย่างผิดนะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่า ได้เท่านี้นะนักเรียนงงไหมครับ งงไหมเอ่ย หวังว่าคุณจะไม่บวกผิดนะ ถูกนะ มีอะไรผิด P ถูกP ถูก I ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ <laughs> แต่ครูไม่มั่นใจเรียนจะมั่นใจได้ไงเรียนครูมั่นใจนะ แต่ครูรอให้เธอดู แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ จบนะครับตัวอย่างที่12นะครับการฝากเงิน งวดละเท่าๆกันนะครับการฝากเงินงวดละเท่าๆกัน มีระยะเวลากำหนดให้นะครับฝากกี่ปีกี่ปีธนาคารดอกเบี้ยให้ร้อยละเท่าไหร่นะครับให้ดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ นะครับคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆเดือนนะครับทุกๆครั้งที่เราฝากอันนี้ในสัญญาบอกว่าให้ฝากทุกๆเดือนในละ 2,000 นะครับ เราฝากครบ3ปีนักเรียนดูสิ ได้เงินตั้ง 79,000 เนี่ย เยอะนะ ถ้าเราไม่ได้ ถ้าไม่ได้ดอกเบี้ยนะนักเรียนก็ได้แค่ 2,000 2,000 คูณ 36ใช่ไหม36งวด 72,000 72,000รวมแล้วถ้าฝาก แบบนี้ได้ 79,000มีดอกเบี้ยให้ได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 7,000 เยอะอยู่เยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ แต่ธนาคารไม่ได้ให้ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้นักเรียนนะ อันนี้มันตัวอย่างเฉยๆนะร้อยละ 6ต่อปี โอ้โหมีสายเข้ามีสายเข้า เรียนแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ โอเค ครับพี่